พ่อกระดูกไดโนเสาร์บ่ นี่กระดูกไดโนเสาร์
ไอ้ ลักษณะไหนโอ้ยหินธรรมดาจะไปงัดออกมาเถอะ
บ่คุณน่ะคุณ
คือทางในบ่
แม่นคุณ
ยังมือใส่ก็ได้ตายยังมือใส่ตัว
โอ้นั่นน่ะ อันนั้นบ่แม่น
กระดูกไดโนเสาร์
มันเป็นหินอีหยังหินอัน
บงกือ
บ่คือ
บงกือมันตาย หรือว่ากระดูกไดโนเสาร์
ลงล่างหาพวกก่อนหลวงพ่อ
ไป
เมือง ห้วยหรือว่าถ้ำน้ำลอด ตอนนี้ลงมา ดูมันที่เป็น ทางครูบาอาจารย์สองลูก โยมประมาณ 7-8 คนแต่ว่ามาถึงแค่3 คน เดี๋ยวนี้น้ำยังแห้งน้ำแห้งไม่ไหมยังเป็นขี้ตมอยู่ ยังเหนียวหนึบอยู่ ค่อนข้างสิย่างยากลำบากนี่คือ แต่มันก็แปลกหูแปลกตาดีเนาะมันเป็นห้วยลำห้วยเนาะยังมีซากหอยซาก ปูปลาตายอยู่ในนี่อยู่น้ำพึ่งบก หรือน้ำพึ่งแห้ง ความยาวของมันนี่บ่ฮู้ว่ามันสิไปพูละครับสุดออกฝั่งตะวันออกของภูเขา ห้วยน้ำลอดนี่ความยาวนี่ ถ้าเป็นไปได้ที่อยู่ประมาณสัก1,000 กว่าเมตร ไปสุดโน้น เอาซะนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเบิ่งก็มาเบิ่ง แต่ว่าการลงมานี่ยากหลาย ความลึกอยู่ที่ประมาณจัก200 ถึง 300 เมตรก็จะมาฮอดลำห้วย บืนเสียกบืนหยังลงมา อยากให้พี่น้องเบิ่งนี่หรอกเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญของภูเขาลูกนี้ เนาะเผอิญนานี่ปีนี้ฝนแรงเนาะน้ำบ่มีถือว่าแห้งแล้ว ไม่แตกต่างกับถ้ำเมืองบาดาลหรอก หิน เพชรหินงอกหินย้อย สวยงามมากเลย นี่ลำห้วยใต้ท้องภูเขา แต่เผอิญลงมา วันนี้ลงมาวันที่2 ธันวา น้ำหมด แห้งหมดแล้ว แต่ยังมีอยู่เด้ ยังมีเป็นน่าจะตายแล้ว อีกตัวหนึ่งยังพอจะขยับกระบืนไปได้อยู่ อันนี้หอยเชอรี่ ลำห้วยเนี่ยมัน มีความสลับซับซ้อน น้ำดูแล้วก็ยังแห้งใหม่ๆ คนที่ลงมาถึงนี่ถือว่าเก่งสุดยอดแล้ว หนึ่ง เขาเรียกว่าด่าน เราต้องมุดก้อนหิน เข้าไปอีกเพื่อจะไปตามไปที่ลำห้วยที่ต่อไป ตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าจะแคบ ข้างบนก็ต่ำ แต่เราก็ต้องไปนะจะไปดู จะดูให้ได้ว่ามันไปถึงไหน ธรรมชาติที่สวยงามมองนี่ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่โขงสูงเติบ ข้างบนมันนี่จะมีค้างคาวปะปนกันอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็งามสุดยอด สุดยอดของถ้ำสุดยอดของธรรมชาติ อยากให้พี่น้องได้ลงมาเบิ่งอยู่แต่ว่าความมาลำบากจังซี่ คาดว่ามาบ่ได้แล้วล่ะ ธรรมชาติที่สวยงามมองนี่ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่โขงสูงเติบ ข้างบนมันนี่สิมีค้างคาวปะปนกันอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็งามสุดยอด สุดยอดของถ้ำสุดยอดของธรรมชาติ อยากให้พี่น้องได้ลงมาเบิ่งอยู่แต่ว่าความมาลำบากจังซี่ คาดว่ามาบ่ได้แล้วล่ะ
อืม
หายไปก่อนเอานั่นก่อน นี่นะแบบนี้ อันนี้คาดว่าเป็นพื้นที่ เดิมของหิน ในยุคนี้ในชุดนี้ล่ะ พื้นที่ซุ่มมื้อนี้อาจจะหล่นลงมาทับกัน แล้วก็จนมาถึงอันนี้คือ เป็นของเป็นวัตถุโบราณ สิ้น 2-3 สิ้นที่มันโผล่อยู่นี่คาดว่าข้างล่างเนี่ย อาจจะมีหลายกว่านี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าหินมันอมไว้
อืม